คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการพ่นทรายระบบน้ำให้ชิ้นงานเงางามครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการพ่นทรายระบบน้ำให้ชิ้นงานเงางามครับ ขั้นตอนแรกครับให้ปรับลมให้ได้แปดบาร์ครับแล้วพ่นชิ้นงานให้สะอาดก่อนครับ ขั้นตอนที่สองครับให้ปรับลมให้เหลือสองบาร์แล้วพ่นชิ้นงานซ้ำเป็นรอบที่สองครับ ขั้นตอนที่สามครับให้ปรับลมให้เหลือ หนึ่งจุดห้า บาร์ก่อนครับ แล้วพ่นทรายห่างจากชิ้นงานหนึ่งฟุตนะครับ เพียงพ่นทรายสามขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะได้ชิ้นงานที่เงาแวววาวแล้วนะครับและเทคนิคการพ่นทรายให้เงาแวววาวก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ